ยอหัตถา กราบบูชา ปู่มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาพบกับหุ้นไทยตลาดเช้านะคะ ไทยช่อง9เช้ากับหุ้นไทยเที่ยงก่อนนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตย้อนผลงานนะคะของ เมื่อเช้านะคะว่ามันออกอะไรกันบ้างนะคะ ผลงานไทยตลาดเช้านะคะ ผลงานออก 257 กับ 58 นะคะที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้นะคะเราเข้าเด่น 8 นะคะ ตัวนี้นะคะ8ตรงนี้เจาะไม่ถึง 85 นะคะ เพราะว่าเราเจาะ 8 ตั้งแต่ 89 ลงมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ หุ้นไทยช่อง 9 เช้านะคะ ตรงนี้ผลมันออก 260 กับ 61 นะคะ ตรงนี้นะคะ มันเข้านะคะเด่น 1 นะคะ แต่ถ้าใครไล่เลข 1 ตรงนี้เจาะถึงนะคะ ก็จะได้ 16 ไปด้วยนะคะสำหรับไทยช่อง 9 นะคะ ต่อไปหุ้นไทยเที่ยงนะคะ ผลมันออก3 3 3 8 3 9 นะคะ ตรงนี้นะคะมันเข้าแนวเลขไล่ 8 นะคะ ถ้าใครไล่เลข 8 จะได้ 8 3 3 8 ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ เจาะรวมมิตร 3 หุ้นไทยนะคะ ตรงนี้มันเข้าเด่น 1 นะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าเด่น 1 เข้าแนวเลขไล่ 1 นะคะ 16 นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็แสดงความดีใจด้วยนะคะสำหรับคนที่ชอบหุ้นไทยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะได้บ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูวันที่ 30 เดือน 4 นะคะ ว่าหุ้นไทยนะคะ ออกสถิติอะไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ หุ้นไทยตลาดเช้าประจำวันที่ 30 เดือน 4 63 นะคะนาคาพารวยเจาะได้เด่น 901 นะคะ เจาะเน้น 90 9110 นะคะ อย่าลืมมอง 3 ตัวตรง ตัวกันและก็แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปนะคะหุ้นไทยช่อง 9 เช้านะคะ เจาะ 7 เจาะ 8 เจาะ 9 นะคะ เจาะเน้น 78 79 89 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรงแล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปไทยเที่ยงนะคะ เด่น 9 เด่น 0 เด่น 1 นะคะ เจาะเน้น 90 10 19 นะคะ อย่าลืมมองตัวกัน 3 ตัวตรง แล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ตรงนี้นะคะพอรวยไม่ได้วงไว้ให้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เพื่อนๆก็ลองเลือกตัวที่ชอบนะคะ แต่ที่วงไว้นี้คือที่นาคาพารวยชอบนะคะ เพื่อนๆจะตามก็ได้หรือว่าถ้าได้เด่นตัวไหนก็ลอง ดูในตารางนี้ดูนะคะ เผื่อมันจะเข้าบ้างนะคะสำหรับ หุ้นไทยนะคะ ขออนุญาตวงให้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะค่อย ไปต่อจงช่องเจาะรวมมิตรนะคะสำหรับ ตรงนี้นะคะ ที่นาคาพารวยวงเนี่ยบางทีเพื่อนๆก็ไม่ได้ชอบตามนาคาพารวยนะคะ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะคะว่าคุณจับเด่นตรงไหนชอบเลขอะไรนะคะสำหรับตัวนี้ตรงนี้มันเป็นเพียงแนวในการให้เพื่อนๆดูสถิติเฉยๆนะคะ ต่อไปนะคะมาดูนะคะช่องเจาะรวมมิตรนะคะ นาคาพารวยนะคะ เจาะได้9นะคะ ได้7ได้1นะคะ อย่าลืม 907810 เจาะเน้นนะคะ อย่าลืมตัวการ3ตัวตรงแล้วก็ตัวแนวเลขไล่นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดถูกใจนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นาคาพารวยนะคะ ได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ลองดูสถิติดูนะคะ ยังไงก็พรุ่งนี้ก็ให้ตื่นเช้ามาก็รับทรัพย์รวยๆเหมือนเดิมนะคะ ยังไงขอบคุณค่ะ